สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเราชนะมาฝากอีกนะครับ สำหรับท่านที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 10.32.0 แล้ว แต่ยังเกิดปัญหาสแกนหน้าไม่ผ่านเลือกจังหวัดไม่ได้ ตรวจสอบรอนาน ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน ตอนนี้ทางกรุงไทย ผ่านแอปเป๋าตังได้ เปลี่ยนเวอร์ชันเป็น 10.33.0 แล้วนะครับ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้าท่านเกิดปัญหาดังกล่าวนะครับ สแกนหน้าไม่ผ่านเลือกจังหวัดไม่ได้ รอตรวจสอบนาน ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน ให้ท่านเข้าไป อัปเดตเวอร์ชันของเป๋าตังนะครับเป็น 10.33.0 โดยเข้าไปที่ Play Store หรือ Apple Store ตามระบบ ปฏิบัติการของโทรศัพท์ของท่านนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองไปอัปเดตดูนะครับ เพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะครับ สำหรับข่าวสารของคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ฝากทุกท่านกดติดตามเพจด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับเราชนะ เมื่อมีข่าวมาทางเพจจะอัปเดตให้ท่านเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ